ก็พยายามที่จะเข้มแข็งมากที่สุดค่ะตอนนี้เพราะว่าต้องบอกเลยว่าพิมก็ได้รับกำลังใจที่ดีมากๆจากทุกๆคนรวมถึงเอ่อกับจากคนที่บ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเราก็พยายามที่จะเข้มแข็งให้ได้แล้วก็เอ่อพยายามที่จะมองคนที่เรารักให้ให้ให้เยอะๆเลยตอนเนี้ยคือเราใช้เวลา spend กับคนที่เรารักให้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามรับพลังบวกจากคนในครอบครัวเยอะๆใช่
หลัก
ก็จริงๆมันก็เป็นถือว่าเป็นแผลสดเนาะ
อืม
อืมมันก็ เราเราไม่ได้ expect ว่าเราจะต้องมาตอบคำถามในในเวลาอันใกล้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ใช่ก็ ไม่รู้สิมันมันก็สดมากอะไรอย่างเงี้ยใช่
อย่าง อย่างใน
เราพิมคนในครอบครัวค่ะพิมตอนเนี้ยไม่พยายามที่จะไม่ไม่พูดเรื่องเครียดกันเลย
อืม
ใช่ คือเราพยายามที่จะให้กำลังใจกัน แล้วก็ เอ่อพูดกันแต่สิ่งดีๆอะใช่ พยายามที่จะให้กำลังใจกันมากกว่า เพราะว่าพิมเชื่อว่าเรื่องเนี้ยมันสร้างบาดแผลกับทุกคนในบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พิมก็คือเป็นพี่คนโตอะเราก็อยากที่จะให้ทุกคน happy แล้วก็เป็นปกติให้ได้ไวที่สุด
คนมัน
มีผล
ต้องรับตรงๆว่ามันมันมีผลกับสภาพจิตใจเรา
อืม
มาก ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าจริง ๆ เรื่องครอบครัวมันเป็นเรื่องที่ sensitive ที่สุดสำหรับพิมในชีวิตพิมแล้วแหละ ใช่ การที่พิมก็มองนะว่าถ้าพิมผ่านเรื่องนี้ไปได้ พิมว่าพิมไม่ว่าอะไรจะเข้ามาอีกอะไรอย่างเงี้ย พิมจะผ่านไปได้ทุกเรื่อง
คนอาจจะมองว่าแก้วเวลามันมีรอยร้าวไปแล้วบางทีการผสานให้มันแบบเหมือนเดิมอย่างเงี้ยมันอาจจะยากอย่างสำหรับพิมเองนะคะมันยังยังพอมีความหวังอยู่ใช่ไหม
เอ่อพิมเชื่อว่าครอบครัวทุกครอบครัวก็คือครอบครัวยังไงก็คือครอบครัวค่ะ
ต้องถามด้วยนะว่าแม่โพสต์ได้อ่านหรือยัง
มันจะมีทางออกเสมอ แล้วตอนเนี้ยคือพิมแค่โฟกัสแค่ความสุขของคนในครอบครัวเลย อะไรก็ตามที่ทำให้เขามีความสุขและ happy พิมทำได้ทุกอย่างเลย ใช่
ล่าสุดที่ทางฝั่งคุณแม่โพสต์อะค่ะ เรามีโอกาสได้อ่านไหมคะ สุด
อ๋อ มีค่ะ ได้ได้ได้อ่านแล้วค่ะ ก็ถึงพิมพิมรู้สึกว่าพิมไม่อยากที่จะลงรายละเอียด แล้วก็ไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้อีกแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าพิมพิมว่าเรื่องเนี้ยมันอย่างที่บอกคือมันสร้างแผลให้กับคนในบ้านพิมมากแล้ว แล้วตอนเนี้ยพิมอยากที่พิมเป็นพี่คนโต พิมอยากที่จะเป็นคนที่นำแล้วก็เป็นเสาตอนเนี้ยให้กับทุกคนให้ได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็พยายามที่จะเข้มแข็งให้มากที่สุด
อย่างอย่างที่คุณแม่โพสต์อะค่ะมันก็มีข้อความสุดท้ายที่คุณแม่ยังบอกว่าให้ฝากติดตามผลงานของลูกสาวอยู่ด้วย
ที่เป็น
ใช่ค่ะ
สุดท้ายแล้วคุณแม่ก็ยังคงที่จะเป็นห่วงลูกสาวอยู่
ถูกต้องค่ะ คืออย่างที่พิมบอกครอบครัวคือครอบครัวค่ะ แบบถึงจะมีการไม่เข้าใจกันหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าพิมเชื่อเสมอว่าคุณแม่รักพิมมาก อันเนี้ยคือเรื่องที่พิมเชื่อมาตลอด
อืม
แล้วตั้งแต่เด็กพิมก็ได้รับความรักจากแม่มาเสมอ พิมมายืนอยู่ตรงนี้ได้หรือแม้กระทั่งวันนี้พิมได้แบบ ได้เข้าชิงกับรางวัลที่เป็นเป็นเกียรติขนาดเนี้ย ส่วนใหญ่ ๆ เลยก็เพราะแม่พิมที่ผลักดันพิมมาถึงทุกวันนี้ได้ ไม่งั้นพิมจะไปเรียนร้องเพลงไปเรียนการแสดงยังไง ถ้าเกิดเขาไม่พาพิมไป ใช่
เห็นก่อนหน้านี้น้องพิมบอกว่าเป็นห่วงคุณพ่อคุณพ่อเป็นไงบ้างคะอ่ะสภาพจิตใจดีขึ้นไหมคะ
คือท่านก็เครียดค่ะ ใช่ ต้องบอกว่าเขาเครียด แต่ว่าอย่างที่บอกคือ ถ้าพิมเครียดเขาเครียดตาม เพราะฉะนั้นตอนนี้พิมจะเข้มแข็งและ happy ให้เขาดูให้มากที่สุด เพราะว่าถ้าพิม happy เขา happy แน่นอน แล้วพิมก็ไม่ใช่แค่ป๊าป๊าอย่างเดียว พิมเชื่อว่าพิมร้องไห้ออกไปจากการสัมภาษณ์ที่แล้วพิมไม่ได้ happy กับสิ่งนั้นที่พิมทำไปแล้วพิมเชื่อว่าคุณแม่ดูคุณแม่ก็ไม่ happy พิมเชื่อว่าคุณแม่ดูคุณแม่ก็เครียด คุณแม่ก็ต้องน้อยๆเนี่ยพิมรู้จักดีว่าเขาน่าจะต้องร้องไห้ตามพิมพ์แน่ๆแล้วพิมไม่อยากพิมไม่อยากให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นอีกแล้ว พิมอยากที่จะเข้มแข็งให้ได้มากที่สุด
อืมโอเค
โอเคขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
เก่งมาก
มากๆนะ
ค่ะ
เลย
คะ